เออฉันให้พวกแกชิมนะอย่าอย่าแรงเพราะว่ามันแรงนะ
อย่าติดใจนะ
มันก็แรง
<laughs> กรุณา
เพราะขับรถไงไม่ไม่ได้ว่าอะไรห่วงขับรถ
ใส่น้ำผึ้งเปล่า
อุ้ยห้าสิบแปด
กลิ่นกลิ่นสุดยอดอ่ะ
อ่ะ
หนึ่งสอง
จัน ยกเลยยกเลยชื่อกู
มันไม่ได้แรงมันแรงอย่างนึงกินนะ
ก็นายกเขาให้
ขอบคุณเจ้าภาพนะคะนวีถ่ายรูปไปใช่ไหมขอให้เจ้าภาพจงเจริญค่ะ
ขออนุญาตขออนุญาตขอเมนูเพิ่ม
ไม่เอาแล้วก็ สี่โมงนี่ของนี่เนี่ย
สาธุสาธุสาธุ อันนี้เรามากิน
ไปกินหมู
นี่ไงตำถั่วอีก
อันนี้หมดยังนี่เสร็จนี้หมดยัง แล้วก็เอาอันนี้มาอีกหนึ่งใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้มาหมดก่อนนะไก่กรอบอีกอันหนึ่งก็ได้
อันนี้ใช่ไหมคะมาเอามาอีกหนึ่งใช่ไหม แล้วก็อันนี้อีกหนึ่ง
เดี๋ยวรอมาหมดก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยสั่งเพิ่ม
เออหนูดูว่าหนูอยากกินอะไร
สั่งเพิ่มเยอะๆเลยเพราะว่า
<laughs> แบบเลย
เต็มที่เต็มที่ เดี๋ยว
ไม่ต้องเกรงใจ
เดี๋ยวห้องน้ำไปทางไหนนะ
ขอไปที่ทำงานได้ด้วยป่ะ
ทำไมไปฝั่งโน้น
พี่พี่เอบอกว่า
ขอไปทำงานด้วยได้ป่ะ
ใกล้ๆหน้าพี่เอได้
นี่นี่นี่ฟังฟังไอจ็อบกับพี่เอคุย
นี่อะไรไม่เหรอ
นี่
เอาเพิ่มอีกไหม
ไม่ ตัวโจ๊กอยู่แถวนี้
เราต้องจดไหม
ใช่
ใกล้ๆหน้าพี่หน่อยครับ
จด
จดกระดาษอยู่ตรงไหนจ๊ะอยู่ทางนู้นไหม
น้องครับจดของ
ไม่มีแล้วก็เอาไปแล้ว
อันนี้หนูกินเป็นไหม ไส้ทอด
เหนียวเลยแหละกินไม่ได้หรอกเหนียว
อืมอันนี้เอาย่าง
โอ้ น้องมันจัดฟันเอามานี่ไอ้สองคนนั้นอ่ะมันกินยังไม่ได้
ดีนะมาก่อนเนี่ย
อ่ะหนูกินหมดอ่ะหนูจิ้มอ่ะ
ยากมากอ่ะ
เออเขาเขาสั่งอะไรที่มัน
ถ้ามา ว่าเราจะจัดกลางเดือน
อืม
กินไม่ได้
มันจะกินไม่ได้ช่วงดึงแก
อ่า
ช่วงดึงมันจะเจ็บมาก
ไก่กรอบแล้วอะไร
นี่
พอมันหายเจ็บช่วงดึงเราก็จะเคี้ยวเอา
คอหมูย่างเหรอก้อย ก้อยเอาคอหมูย่างเหรอ
ข้าวหมูย่างใช่น้องกินได้
อะไรอีก
แล้วก็ไก่กรอบเนาะแล้วก็ไส้ไส้ทอดใช่ปะ
เพื่อนเคี้ยวได้ใช่ไหม นี่อะไรไส้ไส้ทอด
ไส้ทอด อะไรทางนู้นจ้ะ
สามอย่างนะ
แล้วอะไรอีกคะ ต้มไหม
เออนั่นอ่ะ คนปวดฟันอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวจะมีปลามาอีก
อ๋อมีปลาเดี๋ยวน้องมีปลา
อ๋อ
ใช่ต้องกินปลาปลามันจะไม่เป็นไรอย่างน้อยเหล็กมันก็ไม่หลุดด้วย เหล็กหลุดก็เสียตังค์อีก
หลุดแล้วด้วย
ใช่ไหม
แล้วหมอไปต่างประเทศ
เหรอ
หมอไปต่างประเทศเลยต้องไปตัดออกก่อน
อ่าไม่งั้นมันจะกินยากมันจะเกี่ยว
พอหมอหมอหมอที่ทำไปต่างประเทศ
พี่เกดเอาไข่ต้ม
มันจะเกี่ยวเจ็บ เพดานปากเราอะไรเงี้ยแก้มอะไรเงี้ย
น้องครับ มีไข่ต้มไหม มีไข่ต้มไหม
ร้อนร้อนด้วย
ไข่ต้มไข่ต้ม
ร้อนๆอ่ะ
มีใช่ไหม
ใหม่ๆ
เอากี่ฟองดี
เปิ้ลพี่ขอ
หาหาร้านอร่อยไม่ได้เนี่ย
พี่อร่อยน้ำ
กินกับอะไรอ่ะ
แล้วมันไม่อย่างเงี้ย
นี่หมูหมู
ราคาก็ไม่แพง
นี่ไข่
ไม่แบบ ไอ้ถั่วไม่มีอย่างนี้กินอ่ะไม่มีแบบ
อืม
ของโปรดเขาล่ะไข่เจียว
มีร้านข้างทาง
อีสานเนาะ นี่ร้านอีสานร้านนี้คือร้านประจำเราเนาะ ทุกคนอันนี้คือร้านประจำเรานะ ที่แก๊งเราเนี่ยเดอะแก๊งเราทั้งหมดเนี่ยจะชอบมากินร้านนี้มากเลย มันเป็นร้านประจำของพวกเราเอง อันนี้ก็ทอมาจากโคราชนะคะ ถ้าอยู่บุรีรัมย์ก็คงทอมาจากบุรีรัมย์ทอมาค่ะ
เรียกว่าห่อเลยเหรอ
อันนี้รังสิตนะคะ อันนี้อ่อนนุชค่ะ อันนี้สุวรรณภูมิค่ะ อันนี้ อันนี้ตรงไหนคะ
อันนี้
อันนี้ย้ายไปอยู่ตรงไหนแล้วคะ
คลองตันวัยรุ่นคลองตัน
อยู่ที่เดิม
เส้นทองตันใช่ไหมคะ เนี่ย
เป็นเปล่า
ฟิวเจอร์เหรอ
ฮะใช่
อยู่กรุงเทพมานาน
มันยังดีกว่าขึ้นแท็กซี่ไปนะแท็กซี่ไปเนี่ยโอ้โห
เท่าไหร่อ่ะมา
สองร้อยกว่า
อาเจ๊เอาแบ่งข้าวไปดีเดี๋ยวมันกัดกระเพาะ
ยังไม่รวมค่าทางด่วน
อืม
ฮะ
อืมนี่ไง นี่ไง นี่ไง
สามร้อยแปดสิบ
อาเจ๊อ่ะ
อุ๊ยเขาสั่งไข่แล้ว
อ่ะเหรอ อ่ะกินไปก่อนกินไปก่อน
อันนี้ถ้าห้าสี่ประมาณสี่สิบบาทนี่เนี่ย
พี่กินข้าวได้ตั้งหลายมื้อ
เออ ไม่ลงว่าอันนี้มันไปมันไปถึงฟิวเจอร์เลยอะ
หากินไม่ได้เลยแถวเนี้ย มันหายาก
มันก็ไปอู่มันจะอยู่รู้สึกว่าจะอยู่ตรงสองร้อยปี
ทางนู้นทางนู้นค่ะทางนู้น
อ๋อ
ไม่มีใครเห็นหรอก
โว้ว ว่าอะไรไหม
เน้นทางหนูไปเลยค่ะ ทางนี้เขาเน้นแบบนี้
อันนี้จะเทไหมด้วยจะตักกินเอา
สั่งข้าวผัดกุ้งให้อ่ะไม่กินหรอก เมื่อวาน
ไม่กินไข่ด้วยจ้ะ
ร้อนเหรอร้อนเหรอ
เอา
ไม่ร้อนแล้ว
ไม่ร้อนแล้วครับ กินเยอะๆนะ เดี๋ยวพาไปดูเครื่องบิน เมนูไอ้นี่ไอ้นี่มันมาทุกครั้ง โอ้ยกุ้งสดฉันอยู่นี่
นี่ตับอะไร
ตับหมูปะ อืม ตับหมู
ตับไหม
เออทำไมเรามาเราไม่เคยสั่งเมนูเนี้ย
ลองดูอ่ะ
อะไรเหรอ
ไม่รู้ไหน
ไก่ย่าง
น่าจะไม่แข็ง
เอ้าพี่เอเป็นคนออเดอร์เลยนะไก่ย่างเนาะพี่เอเนาะ
เออไก่ย่างอร่อย
ตอนนั้นพี่เอเป็นคนบอกเลย ให้ทางนี้นี่สั่งให้น้อง
อะไรใส่ลูกเหรอ
ใช่ถ่ายรูป
มันสองเองใช่ไหม
หนึ่งเองก่อน
ไม่เห็นต้องสั่นจาก
เห็นไหม
ไม่เห็น
เห็นแบบรวมๆไป
ไม่เมื่อกี้พี่เกดยังพูดไม่จบว่าอะไรนะ
ขาว
ไม่สบาย
เอออย่างเงี้ยขาว
ใครไปดูอ่ะ
ให้จับดู ให้จับดู จับขาว
มัน
ใครซื้อใครซื้อ
ลดเดือนสิบสองยังไหว
ใครซื้อโดนัท ไปให้อ่ะ
หนู มันแถม
มันแถม
ซื้อป๊อจ๊อบ ชื่อป๊อปน้องที่ทำงานจ๊อบซื้อหกแถมสิบสอง
เออ
มึงจะให้กูกินยังไงวะ
แล้วแล้ว
กูก็ต้องแบ่งเพื่อนป้า
เอาแล้วหกอันใช่ไหม
อืม
หกอันใช่ไหม
สี่ ให้สี่ไอ้นี่มันจะลดความอ้วน
ฮะ
ให้สี่พี่เอสองนี่สอง
เปิดตู้เย็นไปหายหมด
หายหมดแล้ว
อ้าว <laughs> นี่
ทำตกหรือเปล่า
อ๋อไปทำงาน
แล้วเมื่อเย็นนี้น้องฟิล์มมานะ
เพราะว่านวีกิน
ไอ้นี่ไอ้ไอ้ก้อย ไอ้ฝนมามีแต่ เค้กขนมหวานของไอ้ก้อยอ่ะ
อืม
บอกพี่ก้อย ซื้อมาให้เยอะแยะเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เบาหวานขึ้น
ไก่ย่างน้ำตกน้ำตกมาเนี่ย
เพื่อนฉันชอบของหวานเพื่อนฉันชอบของหวานแล้วเอาเค้กไปให้หลานด้วย
น้องขอขอข้าวเหนียวอีกนะ
ขอ ถึงกันต้องขอแล้ว
ขอนะขอขอนะ
อันนี้ให้ใครทางเนี้ยให้ทางนี้ปะ เพราะทางนี้ยังไม่ได้ น้ำตกให้นวี อันนี้ต้มให้ทางนี้ ต้มแซ่บมาทางนี้ค่ะทางนี้
ไม่ฝั่งนี้เหมือนยังไม่ได้กินอะไรเลยเนี่ย
อ่ะนี่นี่นี่
ตักเหมือนไม่ได้กิน
นี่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 นวีเขาอยากกินสองอันนี้แล้วน้องยังไม่ได้กินอันนู้น
มีอะไรเปล่า
ไข่
ไข
พูดไข่ก่อนเดี๋ยวป้าป้าให้กิน
่ เอาไหม
ไข่
ไข่ก่อน
ไข่
ไข่ก่อนเดี๋ยวป้าแบ่ง
ไข่พูดไข่ก่อน ขอ
เออ
ขอยังไง เอาไปขอตรงนู้นไปขอที่ป้าเกียรติตรงนู้น
เขาคงไม่จางกันแล้วละมั้งพี่
เอามือใส่มือได้เหรอ ตกหกหกก่อน
ถือดีๆครับ
ตกก่อน
ถือดีๆนะ
แล้ว ไอ้โต้มันของลงไหม
ถือตรงๆนะเดินช้าๆนะ
ลงนะ
ค่อยๆเดินครับ
อ่ะพูดไข่ก่อนไข่
โหลโหล
ไข่ โหลไข่ พูดไข่ดิ อ่ะพูดไข่อุ้ย
เดี๋ยวตัวเองก็ไม่คุยไง
อ่ะพูด
พูดพูดพูดสิ
พูดสิ ไข่
ใคร
ให้จังหวะไม่ถูกนะต้องให้นั่นเครื่องบิน
เครื่องบินดู
บิน เรียกบินดิ
โอ้
มันไม่สนใจแล้วกินก่อนแล้ว
บิน
จังหวะนี้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้แล้ว
<laughs> จังหวะไม่ได้ <laughs> จังหวะไม่ได้แล้ว
ไปแล้ว รองเท้าไปไหนข้างหนึ่งปกติ
โอ้ยอิ่ม
รองเท้าอ่ะ หาย หายไปไหนล่ะ
อืม
อ๋อนู่นไงอยู่นู่น
อืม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 
เห็นแล้วเห็นแล้ว
แซ่บ
อย่างเงี้ยข้างล่างจะออกข้างหนึ่ง
แล้วซื้อไหม ซื้อก็ออกสิ
คือเรื่องที่ถือก็คือมันจะอยู่โซบายนะเพราะว่า
แล้วนางก็ทำแต่ข้างล่าง
ทุบออกหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วทำ
ที่บอกว่า
มาไปนั่ง
กำลัง
เพื่อนคุณสมัยก่อนว่าอย่าไปนอนนอน
ข้างๆก็เติมต่อเติมข้างล่างไอ้
นอน
ตอนหก
ข้าง
กิน
โมงเย็นนอนอะไรเนี้ยผีจะทับอะไรเนี่ย
แต่ข้างบนมันผุอย่าง
เขาไม่ให้เด็กขี้เกียจ
ทำชั้นเดียวไปเลยทั้งนั้นอ่ะ
นะ เด็กมันจะขี้เกียจ
เนาะ
ทำเยอะเลย
ถ้าทำชั้นเดียวไปเลยก็ได้นะ
ทำสองชั้นแล้วเนี่ยเปลี่ยนเสา
ข้างบนไปเก็บของ
บนเก็บของ
ไปไหน
ตลกอีกแล้วบ้านนี้เหมือนบ้านฉันเลย
ไปนั่งกับป้านีเหรอป่ะ
ดี ก็อยู่กันข้างล่างแหละข้างบนก็เก็บของ
บ้านเราบ้านร้านก็ผุหมดแล้ว
แต่ข้างบน
เพราะว่า
อยู่แต่ข้างล่าง
อ่ะมันจะผุเพราะเป็นไม้
เสาเดิมมันเป็นเสาเล็กแล้ว
อืมอืม
มันเริ่มผุ
เราก็เลยว่าเออทำไมถึงซ่อมแต่ข้างล่างเพราะว่าข้างล่างโอเคแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเสาหมดเลย
วันนี้เราก็มากินร้านอาหารอีสานนะคะชื่อร้านอาหารพิกุลนะคะ
กินนี่แล้วกลับบ้าน
พิกุลทองหรือเปล่า น่าจะใช่แหละเราก็มากินกันตรงสาขาลาดกระบังนะคะเป็นร้านประจำที่พวกเราชอบมากินนะคะ
ยังไม่มายังไม่มา
ก็เลยพากันมากินนี่ ทุกคนก็จอดรถกันอยู่ตรงนู้นจ้ะ ร้านข้างนอกก็มีนะคะคือร้านเดียวกันแต่ว่ามันร้อน ก็เลยพามากินในห้องแอร์จะได้แบบเย็นๆไม่ร้อนนะคะ
พอเรานี่ไว้นานก็มันไม่ซ่าแล้ว
อะไร
ไหนชื่ออะไรครับสัมภาษณ์หน่อยชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ
มันหน่วงจริงนะตอนถ่ายมันแต่ถ่ายมามันดูดีอ่ะกล้อง
ไปติดที่ได้ไหม
เออมันเป็น
มันไม่กลัวใครมันจะดื้อ
แบบเอสดีอาร์นะ
มันไม่ใช้พลังงานในการประมวลเยอะ
คือกลายเป็นไงว่า ไปห้างก็คือเราต้องกลัวเงินหาย เขาว่าไม่ได้กลัวเราหายนะ
เนี่ยกล้องถ่ายมาแล้วภาพจริงมันออก
<laughs> จริงๆเป็นอย่างนี้นะ <laughs> จริงๆคือเราเหมือนใน
คือ เราเราปลอมตัวมานานนะ
เรา เราอยู่ได้ด้วยแอปนะปอจะจอบ
จริงเราปลอมตัวอยู่ พอเราถ่ายมาในความจริงก็เลยปรากฏเลยนะ เนี่ยไม่ค่อยอยากถ่ายรูปตรงนี้แหละ
ขายดิ
ประกันพี่จะหมดแล้วเนี่ย
เอาพี่เอหมดหมด
เอาส่งมาสิ
ประกันชั้นหนึ่งสองหมื่นสี่แน่มาแล้วน่ะ
เออส่งสำเนาเล่มมาส่งแล้วนะ
ก็ให้มันเลือกเอาที่ประหยัดไง
แต่อาจจะไม่ได้ถูกกว่าที่เดิมนะแพงกว่าที่เดิม
มันแพงกว่าดิสองหมื่นสี่ เดี๋ยวว่าจะเอาสองบวกร้อย
ไม่คืออย่างนี้พี่เอ ถ้าพี่เอ มากับบริษัทนี้แล้วใช่ไหม
ตอนนี้ เกิดการขายเกิดขึ้น <laughs> มีการขายแล้ว
แล้วถ้าไปเปลี่ยนบริษัทมันเหมือนไปเริ่มต้น ที่ใหม่ของเขา มันอาจจะแพงกว่าแต่พี่เออ่ะลองส่งมาก่อน
อืม
อืมถ้าแพงกว่าก็จะบอกอ่ะเออพี่เอต่อที่เดิมเถอะ
อืม แต่ถ้ามีของบริษัทอะไรที่ถูกกว่าก็ได้
แต่ถ้ามันถูกกว่า อาจจะถูกกว่าสักสี่ห้าสิบบาทอะไรอย่างเงี้ย
อืม
โอ้ยไม่กล้าออฟเลยให้ร้อย
<laughs> คิตตี้แกเปิด เราบวยอันเล็ก เยอะ
แกถ้าฉันเมาแล้วจะ
ช่วยเช็ดด้วยจ้ะก็แกบอกว่าไม่ได้กลับบ้านไม่ใช่เหรอ
แต่ก็ต้องขับรถ
เขย่าด้วยนะจ๊ะเขย่าก่อนเปิด
เจ็ดศูนย์สาม
พี่เกดเช็ดให้หน่อย พี่เกด
เก้าเจ็ด
เช็ดให้หน่อย ค่ะ
ใส่น้ำผึ้งเปล่า
อุ้ยห้าสี่แปด
อืม กลิ่นกลิ่นสุดยอดอ่ะ
ไม่กลิ่นใช้ได้เลย
ขนลุก
อืมกลิ่นกินแก้วนึงก็ตายอ่ะ
ให้ให้จ๊อบชิมก่อนเลย
ไม่จริงเหรอ
สี่สิบ
หกเก้าเก้าสอง
ไม่ต้องเยอะนะ
ขอคารวะสิบจอก
ได้กลิ่นก็เอาแล้ว งั้นยกก่อนเลย
<laughs> ขายพวกมันกินละบวย ชนกันก่อนเลยพิตตี้กับจ๊อบอะ เพราะว่าฉันเอาให้พวกแกไอ้ฉันกับไอ้นี่กินแล้ว
เอา บัณฑิตกับผู้เธอต้องชนกับทุกคนที่เขามาแสดงความยินดี
มึง งั้นกูก็
เฮ้ย คนละหนึ่งจอก
แก้วใหญ่
<laughs>
เจ้าภาพมาตาย
มึงถ้ากูทุกคนมึงควรจะให้กูนิดเดียวมันแรง
โอ้โห นี่มันเหล้าสี่สิบนะ
มันแรง ให้จ๊อบชิมก่อนอ่ะจ๊อบชนชน แทนแทน
เหล้าสี่สิบขนาด
อ่าแล้วมึงชิม
กลิ่นสี่สิบเลยนะ
ใช่
แรงเลยเหรอ
อย่าอย่าเอาแต่กลิ่น
แม่งกินกูเมาแล้ว
ดูก่อนจะได้
อย่าเอาแต่กลิ่นต้องเอารสชาติอร่อย
โอ้โห
ครับมานี่มามานี่มา
หกศูนย์สาม
มานี่ เป็นไง
น้องพรเขาโพสต์ยินดีกับ
รสชาติ
คนนี้เหรอ
ของมันเอง
เฮ้ยไม่ไม่แรงแต่มันร้อน
ใช่ไหม เอ <laughs> อมันร้อน
นี่
กินเสร็จแล้วมันร้อนอ่ะ
นี่
กลิ่นกลิ่นมันเหมือนเหล้าขาวอยู่
น้องพร
ลอตเตอรี่
นอก
เฮ้ยก้อย
เหรอ
ใช่
ก้อยน้องพรเขาโพสต์ยินดีกับ
แล้วรสชาติแบบ
ยกเลยยกเลยชื่อกู
มันไม่ได้แรงไม่แรงอย่างอย่างกลิ่นนะ
ก็นายกเขาให้เขาให้หวยไม่ยอมซื้อกัน
เฮ้ยต้องกลั้วปากก่อนเหมือนไวน์อ่ะ
กลัว
ใช่หวยหนู
เอออร่อยดีนะ
นายกเขาบอกว่าเขานายกคนที่สามสิบ
แต่มันร้อนแบบร้อนเผาเลยนะ ร้อนแบบ
ถ้าถ้าสี่สิบแบบ
อันนั้น
ล้วนๆอ่ะมันอาจจะ
เอออันนั้นทั้งกลิ่นทั้ง
อันนี้น่าจะใส่สัดส่วนไม่ได้เยอะ
อันนี้แอลกอฮอล์ไม่ไม่สูงมากแต่ก็พอสมควร
หวานไหมล่ะ
หวานไหมหวานไปปลาย
แต่ยิ่งหวานยิ่งหวาน
ออก
หมู
มันจะอารมณ์เหมือน
นูนหมูนู่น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 
เหมือนไวน์แต่ว่ากลิ่นสี่สิบ
นู่น
ทุกคนตอนนี้เราก็มากินข้าวฉลองเอ่อรับปริญญาเราเรียบร้อยแล้วนะคะก็ต้องขอขอบคุณเจ้าภาพนะคะขอบคุณค่ะคุณจอบนะคะเพื่อนจอบนะคะไว้สวยนะคะอ่า
ไอ้สวยเลยกระเช้า
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
หวยก็ไม่ถูกนะ
คิดทองได้ทอง
<laughs> ไม่ทันแล้วนี่ถ้าซื้อเกี่ยวกับเพื่อนเนี่ยถูกนะเพื่อนแถวที่สามหนึ่งศูนย์หก
พอออกแล้วก็นับไงก็เจอ นับไงก็ถูก
พลาดแล้วเรา โอเคขอบคุณทุกคนมากนะคะที่มาในวันนี้นะคะ
ก็ นะ
อ่าเดี๋ยวเพื่อนพูดค่ะเดี๋ยวเพื่อนพูดให้เพื่อนพูด
ต้อง ต้องแสดงความยินดีกับ บัณฑิต
อ่าใหม่ป้ายแดง
เอ่ออายุอาจจะ
แล้วก็
จะเกินบัณฑิตไปเยอะ
อายุอานาก็อ่อนอยู่
แต่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วก็ เนื้อก็ใช่นี่ก็ใช่ก็
อ่า
ยินดีกับทุกคนนะครับ
ครับขอบคุณมากครับเพื่อนครับ <laughs>
ให้คนอื่นอวยพร
สจสจ
อ๋อ
อ่าเพื่อนพีท
อ่ะ เดี๋ยว
สจ
ให้อาวุโสก่อน
อาวุโสอ่ะอาวุโสอวยพรนะคะ
อวยพรให้เหล่าบัณฑิต
ขอให้เจริญ
ก็
หน้าที่การงานแล้วกันครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับครับครับ
อ่าเพื่อนพีทค่ะเพื่อนพีท
อย่าสั่นดิ
อยู่ข้างบนเหรออย่างเงี้ยเหรอ
อมเลย
<laughs>
ติดหูนี่หูไว้
คือเพื่อนไม่ได้มาวันจริงแต่เพื่อนมาวันนี้ก็โอเค
ก็ยินดีด้วยกับบัณฑิตนะครับขอให้บัณฑิตมีความเจริญก้าวหน้าในทั้งหน้าที่การงานเนาะแล้วก็
อืม
เอ่อถูกหวยรวยเบอร์
สาธุ
การงานไม่เน้น
เน้นถูกหวย
เน้นหวย
แต่ต้องเป็นรางวัลใหญ่ด้วยนะเพราะว่าจะได้แบบ
<laughs> เลี้ยงเพื่อนๆทุกคนได้
พึ่งใบบุญเขาด้วย
โอเค
ห้าสิบล้าน
<laughs> อุ้ยตายแล้วห้าใบไม่พอแล้ววะ
ต้องต้องว่านะ
ทางไหนมีการซื้อ
โอเค สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะครับ
โอเคจ้า thank you
สิบใบ
ด้วยเหรอ
อ่ะเพื่อนนีค่ะเพื่อนนีอวยพรเพื่อนหน่อยจ้า
อ่า อ่า ใช่ใช่
ต้องต้องค่ะ
อ่าขอให้ อะไรนะต้องต้อง
เพื่อนมึงอ่ะให้เพื่อนมึงเนี่ย
ขอให้เพื่อน ขอให้เพื่อนมีความสุข
จ้า
ในหน้าที่การงานแล้วก็มี
จ้า แต่แล้วกูต้องมีความสุขในที่ทำงานโอเค
อะไรนะสุขภาพแข็งแรงเอาเออใช่ไม่งั้นแกก็เครียดไง
โอเคโอเคกูสุขกูสุข
มีเงินเหลือ
เออ
ทำแฟ้มเป็นร้อยร้อยแฟ้มมาวันนั้นทุกคนโอ้ยเหนื่อยมาก
เฮงเฮงรวยรวย เออสวยและรวยมากอ่า
โอเคค่ะ thank you ค่ะเพื่อนนี
ๆ ตัวแทน
พูด
อ่าตัวแทน
ครอบครัวหิมวัน
ตัวแทนของครอบครัว
ครอบครัวหิมวันนะคะ
ครอบครัวหิมวันค่ะ
เจเจ
เป็นตัวแทนของที่บ้าน
อ่าฮะ
อ่าในฐานะของพี่เนาะก็
อืม
ยินดีกับน้องก้อยด้วย
อืม
ก็รู้แหละว่า พยายามมากแล้วก็เหนื่อย แล้วก็ดีใจด้วย ที่สำเร็จได้ โอเคปะ
โอเค
โอเคแต่พอถึง
thank you จะรอ
พอถึงใจตื่นเต้นนั้นเนี่ย
ตื่นกล้องใช่ไหม
ครั้งแรกครั้งแรก
ครั้งแรกครั้งแรกครั้งแรกขอตื่นเวทีนิดนึง
thank you ค่ะเจ
อย่าให้ อย่าให้ห้านาทีผ่านไปมันก็จะพูด
ก็ ก็ให้ประสบความสำเร็จกับหน้าที่การงานเนาะเงินทองไหลมาเทมานะคะ
อ่า ฉันต้องไปส่งประหลัดแล้วแหละ
ขอให้
เฮ้ยยังทันยังทัน
มีโชคมีลาภ
แค่ไม่ได้นาน
มีโชค
อายุเกินยังเขาเขาอายุไหม
ขอให้อะไรนะ
ยังยังยัง
การเงินเปิดหน้าที่การงานเปิด
อ่า
ไม่ถูกเรียนไทยก็ดีแล้วใช่ไหม
เกือบแล้วเมื่อกี้เกือบเปิดแล้วเมื่อกี้ถ้าคิดถึงดวงสักหน่อยนะขอบคุณค่ะ thank you ค่ะเจ
ถ้าพูดเป็นทางการมันพูดไม่ออก
ค่ะ
ถ้าพูดเล่นก็ได้อยู่
อ่ะให้ให้น้องมดบ้างน้องมดบ้าง พี่มีมาทางนี้
เราเออผ่อนป้าป้าเออ
พี่ก็พอใจ
ก็ยินดีกับพี่ก้อยด้วยค่ะที่เรียนจบก็
ค่ะ อ่าฮะ
สี่ปีเนาะ
เออ
เหนื่อยแหละ
สองสอง <laughs> เพราะว่าพี่ต่อปวสมา
อ๋อสองปี อ๋ออืมก็เรียนด้วยทำงานด้วยก็เหนื่อยก็หนักแหละแต่ว่าจบมาแล้วก็ยินดีด้วยค่ะเก่งมาก
อืม ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ อ่าน้องเปิ้ล บัณฑิตรุ่นต่อไปของเรา อวยพรรุ่นพี่ก่อน
เดี๋ยวขอเสียไมค์ก่อน
โอ้ยบอกตัวเองด้วยนะ
ก็ ก็ยินดีกับพี่ก้อยด้วยค่ะที่เรียนจบแล้ว
ค่ะ
ก็ขอให้มีความสุขมากๆในการทำงาน
<laughs>
ที่เรานั้นตัวตาม
แล้วหนูก็ต้องเอาให้ได้นะคะพี่เป็นกำลังใจให้ อีกแค่ไม่กี่ตัวเอง เก็บทีละนิดทีละนิดเดี๋ยวก็สำเร็จ
แค่ไม่กี่ตัวและไม่กี่ปี
อืม ใช่ มันแป๊บเดียวจ็อบใช่ถ้าเราตั้งใจ ไม่ต้องหวังเกรด A ค่ะพี่ไม่เคยหวัง A ค่ะ <laughs> พี่หวังผ่านค่ะ เกาะเกาะ B กับ C ไว้ค่ะผ่านแน่นอน สู้ๆขอบคุณค่ะ
จบแล้วก็ สอบราชการ
บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน
Girl, you're just a bad kind of weight on me. Reminded by the way we used to make out, and you're just a kid in a candy store. Love. You want it now, you're gonna make something up. You can take me where you wanna, take me where you wanna go. You just wanna hear me say that I take you where you wanna, take you where you wanna go. You just wanna hear me. You just wanna hear me. You can take me where you wanna, take me where you wanna go. You just wanna hear me say that I take you where you wanna, take you where you wanna go.